ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ ก็พบกับผม HighQuiet กันอีกเช่นเคย วันนี้แล้วเราก็มาอยู่กับเกม Armor Warfare นะครับผม ผมจำได้ว่าเมื่อก่อนนี้เนี่ย มันมีรถถังสองคันที่ผมจะไม่ทำใช่ไหม น่าจะใช่นะฮะ เออ ซึ่งเป็นรถถัง tier สิบ จาก Israel กับรถถัง tier สิบ จากประเทศรัสเซียนะครับผม เออ ซึ่งมันมีอยู่สองคันนะที่ผมยังไม่ทำก็คือมี Merkava สี่ เอ็ม กับไอ ที สิบห้า Armata นะผมที่ผมยังไม่ทำคลิปไปนะฮะอ่ะวันนี้เราก็จะมาทำก่อนนะครับผมกับประเทศของ Israel นะครับผมก็คือ Merkava สี่ เอ็ม นะครับผม ซึ่งแน่นอนฮะว่านี่ Merkava สี่ เอ็ม เนี่ยก็เป็นรถถังที่เอามาใช้ในสงครามจริงๆนะฮะก็ไอ้เจ้าเนี่ยแหละไอ้รุ่น Merkava นี่แหละแต่ทีนี้ว่ารุ่น สี่ เอ็ม ได้ออกรบสนามรบจริงเลยหรือเปล่านี่ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะฮะเออได้ออกรบจริงหรือเปล่าวะสี่ Merkava สี่ เอ็ม เนี่ยถ้าจำไม่ผิดที่ผมเห็นมี Merkava สามมาหนึ่ง Merkava น่าจะเป็นสอง สอง ดีป่ะ อันนี้ผมจำไม่ได้อะที่ผมเห็นอยู่ในสงครามอะมี แต่รุ่นรุ่นสามอะมีแน่นอนผมเห็นอยู่ แต่ไม่มั่นใจว่าทีนี้ว่ารุ่นสี่เนี่ยได้ออกโรงหรือเปล่านะฮะ เออ อันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะฮะเรื่องข้อมูลนะเนาะ <laughs> เพราะว่าเราไม่อยู่โซนตอนออกกลางไงเราเลยไม่รู้ว่าไอ้ที่เขาส่งไปสนามรบจริงๆเนี่ยมันมีมันมีรุ่นไหนบ้างนะ อ่ะเราจะมาพูดถึงเรื่องของรุ่น สี่ เอ็ม กันก่อนดีกว่านะฮะ เมื่อเขาว่า เอ็ม เค สี่ เอ็ม Barak เนี่ยก็จะเป็นรถถัง tier สิบ จากประเทศ Israel นะฮะ มีปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะครับผม ซึ่งสเปคไอ้ปืน หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลเนี่ยมันก็เป็นสเปคที่ผู้พัฒนาเขาทำขึ้นมานะฮะ ไม่ใช่สเปคจริงๆของมันก็ได้นะครับผม เออเราก็ไม่รู้นะครับว่าสเปคจริงๆเนี่ยมันใช้ปืนใหญ่ขนาดเท่าไหร่นะครับผม อาจจะใช้เป็นปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิเมตรก็ได้นะฮะ หรือใช้เป็นปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ ก็ได้ เราก็ไม่มีใครรู้นะฮะว่าเขาใช้รถถังรุ่นปืนใหญ่ขนาดไหนนะ แต่รุ่นที่ผมมีอยู่เนี่ย ตอนนี้เนี่ยก็เป็นรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลนะครับผม อ่า นี่เลยฮะ เนี่ยปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรนะฮะ ซึ่ง Merkava สี่ เอ็ม เนี่ยมีลูกกระสุนอยู่ทั้งหมด ห้า แบบให้ใช้งานนะครับผม ก็จะมีลูก HEAT นะครับผม ซึ่งผมจะใช้งานลูก HEAT เป็นหลักนะครับ เพราะว่ามันอัตราการเจาะเกราะสูง แล้วก็ damage ค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ ลูกที่สองก็เป็นลูก Anti Tank Guiding Missile นะผม ซึ่ง ไอ้เจ้าลูก Anti Tank Guiding Missile เนี่ย เออผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เพราะเนื่องจากว่าอัตราการเจาะเกราะมันสูงก็จริงนะฮะ แต่ทีนี้ว่ามันเราต้องเป็นคน control ทิศทางกระสุนนะครับผมเป็นคนคอยบังคับนะฮะ ซึ่งมันกะยาก เออ มันกะยากครับผม มัน control ยากครับผมเลยไม่ใช้นะฮะ ลูกลูก Guiding Missile เนี่ย ลูกกระสุนชนิดที่สามก็จะเป็นลูก เอช อี นะครับผม ลูก เอช อี เนี่ยมีอัตราการเจาะเกราะอยู่ที่ หกสิบ เองนะฮะ ซึ่งมันเป็นลูกกระสุนระเบิดนะครับผม เอาไว้ยิงตรงช่วงหลังเครื่องนะ ซึ่ง แต่ ส่วนใหญ่เนี่ย มันมันจะหนาเกินไปไง มันยิงไม่เข้า เพราะฉะนั้นผมเลยไม่ค่อยได้ใช้ไอ้เจ้าลูก เอช อี เนี่ย ลูกกระสุนเจาะเกราะนะครับผม ไอ้ลูกกระสุนเจาะเกราะเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดสองแบบนะคือแบบปกติกับแบบ อัปเกรดนะครับผมลูกปกติเนี่ยมันเจาะอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบนะฮะส่วนลูกอัปเกรดเนี่ยมันเจาะอยู่ที่แปดร้อยนะฮะ damage ต่างกันอยู่ที่สามสิบหน่วยนะผมมันก็ไม่ต่างกันมากนะฮะ ซึ่งผมมีแค่ลูกปกตินะลูกอัปเกรดผมยังไม่มีครับผมผมยังไม่ได้วิจัยนะฮะเออก็ได้ประมาณนี้ก็โอเคแหละ เมื่อเขาว่าเนี่ยอัตราการ reload อยู่ที่ ห้าจุดสองแปด วินาทีนะครับผมเป็นระบบ Ready Rack นะคือยิง ยิงหมด magazine เนี่ยก็จะ reload ตลอดเวลานะฮะ สมมติว่าเรา magazine หนึ่งมันมีสี่นัดใช่ไหม เรายิงหมดไปเรายิงไปแล้วสามนัดทีนี้เราโหลดนัดที่สองเสร็จแล้วเราจะยิงเลยก็ได้หรือว่าเราจะจะเก็บไว้ยิงรวดเดียวก็ได้นะครับผมแล้วแต่ทางเลือกนะซึ่ง ดี พี เอ็ม ของ Merkava เนี่ยมีอยู่ที่ แปดพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด นะฮะ ก็ถือว่าสูงอยู่นะผมมันโหลดไวนะฮะ ปืนใหญ่เป็นปืนใหญ่ขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบมิลไงเออมันเลยโหลดไว Merkava เนี่ยมีเลือดอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะถือว่าเยอะมากความเร็วสูงสุดของ Merkava สี่ เอ็ม อยู่ที่ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม อัตราเร่งอยู่ที่ หกจุดสองเก้า วินาทีนะครับผมถือว่าไวอยู่ ไวใช้ได้เลยความเร็วในการหมุนตัวถังรถอยู่ที่ สามสิบสี่ องศาต่อวินาทีนะครับผมถือว่ากลางๆนะฮะไม่ได้เร็วมากเออไม่ได้หมุนเร็วมากแต่มันก็โอเคอยู่ไม่ช้าเกินนะผมระยะการมองอยู่ที่ สี่ร้อยห้า เมตรนะครับผมก็ถือว่าไกลอยู่นะฮะ ไกลใช้ได้เลยครับ สี่ร้อยห้า เมตรมุมกดครับผมมุมกดอยู่ที่ลบเจ็ดฮะมุมเงยยี่สิบองศานะครับผม ถือว่าแย่ไหม มุมกดค่อนข้างจะแย่นิดนึงแต่มุมเงยก็โอเคอยู่ครับ มุมเงยนี่เล่นได้อยู่แต่มุมกดนี่อาจจะน้อยไปหน่อย แต่ผมคิดว่าคงไม่ใช่ปัญหามั้งถ้าเกิดคนที่เล่นช่ำๆหรือเล่นเล่นเป็นเนี่ยผมคิดว่ามองไม่ใช่ปัญหามากหรอก ความแม่นยำอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เก้า นะผมถือว่าแม่นใช้ได้นะฮะเพราะว่ามันเป็นปืนสมัยใหม่เนาะเออมันก็ควรจะแม่นอยู่แล้วนะไหนฮะ ระยะเวลาในการเล็งอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า วินาทีนะครับผมถือว่าเล็งเร็วอยู่นะฮะไม่ได้เล็งช้าเกินนะผมความเร็วในการหมุนป้อมอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดสี่ องศาต่อวินาทีนะครับผมถือว่าไวมากนะฮะถือว่าไวอยู่ไวใช้ได้เลย สี่สิบเอ็ด นี่ไวมากเลยนะ เออเนี่ยฮะคือข้อมูลคร่าวๆนะผมของ Merkava สี่ เอ็ม นะฮะซึ่ง status ของ เกม Armored Warfare เนี่ยมันอิงจาก World of Tanks นะฮะเออระบบมันจะคล้ายๆกันนะผมแต่ของ World of Tanks เนี่ยจะเป็นรถถังสมัยเก่าใช่ไหมช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองแต่ของไอ้ Armored Warfare เนี่ยมันอิงช่วงประมาณสมัยสงครามโลกครั้งที่สองถึงสงครามสมัยใหม่นะฮะเออมันจะอิงประมาณนี้นะผม เออธีมมันจะต่างกันนิดหน่อยครับ แต่ช่วงแรกๆอ่ะมันจะเป็นรถถังนู่นแหละก็ช่วงรถถัง เอออะไรอ่ะเก่าๆเลยอ่ะเนี่ย เอ็ม สี่สิบเอ็ด เนี่ย Bulldog เนี่ย เนี่ย เอ็ม สี่สิบแปด Patton เนี่ยเออเนี่ยช่วงแรกๆก็จะเป็นรถถังไปเก่าๆหน่อยฮะเนี่ย เอ็ม หกสิบ Patton เนี่ยอ่า เห็นไหม tier สูงๆมันยิ่งทันสมัยมากขึ้นนะครับผมโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่านะครับผมดูซิว่าพี่ Merkava เอ็ม เค สี่ เอ็ม เนี่ยของเราเนี่ย เออเวลาไปรบเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคไปกันเลย โอเคครับผมเรามาอยู่ในห้องกันเป็นที่เรียบร้อยนะฮะอยู่ในห้อง tier สิบ tier เก้านะฮะ เออมี tier เก้าหลุดมาคันหนึ่งนะซึ่งไม่รู้ว่าหลุดมาจากไหน <laughs> มา นี่ครับอ่านี่เป็นไงรูปร่างดีไซน์ ก็ยังไออยู่นะครับผมผมยังไม่ได้หายดีนะแต่ก็ยังพอพูดได้บ้างนะ <coughs> มาแล้วก็ไปลุยแนวหน้าเลยครับผม เพราะเขาว่ามันจะเป็นรถถัง เอ พี ที สายแทงนะครับผม ดูดีเทคครับ นี่ครับกัน กระสุนได้สบายๆนะฮะ อีกไปฮะกระสุนหายครับผม แตกไปหนึ่งฮะ อีกนัดหนึ่งครับ ยิงครับนี่ครับ reload ครับ เอาไฟไหม้เรียบร้อยแล้วระเบิดนะผม นะฮะเห็นไหมมัน reload กระสุนตลอดเวลานะฮะ เนี่ยฮะความไวก็ไม่ใช่ย่อยๆนะผมตัวนี้ไวอยู่พอสมควรเลยนะเนี่ย อ่าข้างหน้ามีครับ ซัดไปฮะ เองเพจล่างครับผม เพจล่างฮะ ยิงไปฮะด้านข้าง ด้านข้างครับ เรียบร้อยฮะแตกครับ ข้างหน้ามาครับมาเสิร์ฟครับ ปืนเรา reload อยู่นะฮะตอนนี้ เพจล่างครับ ไม่เข้าครับ เรารอยิงด้านข้างดีกว่าฮะยิงตรงนี้ไม่เข้า เนี่ยหัวแท็ก โอ้ยโดนมานัดหนึ่งโอ้โหแปดร้อยแรงจัด หันตูดครับ นี่ครับ ยัดครับ ยัดครับ อีกนัดหนึ่งฮะเรียบร้อย เรียบร้อยฮะแตก นี่ครับป่ะเราลุยต่อครับผม เพราะเขาว่ามันหมุนป้อมเนี่ยฮะหมุนป้อมไวมากดูดิเห็นไหมหมุนป้อมไวมาก อ่าเราก็ขึ้นเนินเลยครับ ตรงนี้มีฮะ ทีสิบห้า ตัวดีเทคครับ ใครครับดีเทคจากไหนอ่ะ อ่านั่นเนี้ยด้านหน้า ยิงครับหนึ่งนัด สองนัด หันตูดครับ อีกนัดหนึ่ง เรียบร้อยครับ เครื่องยนต์พังนะ Challenger สองเครื่องยนต์แตกครับ เรียบร้อยครับ อ่ะเปลี่ยนลูกครับผม เปลี่ยนโหลดเป็นลูกฮีทนะฮะเพราะว่าลูกกระสุนปืน เอ พี เราหมดแล้วเหลืออยู่สองลูก อ่ะ เราเปลี่ยนเป็นลูกอันนี้ฮะ ลูกฮีทนะครับผม มาเราก็ขึ้นไปเล่นตรงแนวหน้าเลยครับ ตรงนี้แหละ อ่ะ standby ตั้งรับครับ เพื่อนเราไปแอบซุ่มข้างหลังกันนะ ไม่ไรครับผมก็ไม่ไม่ได้สนใจอยู่แล้วว่าเพื่อนจะซุ่มหรือไม่ซุ่ม เพราะว่า ดั้งเดิมเนี่ยเหมือนคำว่ามันเป็นรถถังถ่ายถ่ายแท้งไง มันควรที่จะอยู่แนวหน้า ยิงฮะนั่นหนึ่ง แหกขาครับ หัน ตั้งรับครับ ยิงฮะ โอ้ยโอ้โหหลัง โดนยิง เรียบร้อยโดนโดนลุมยิง เอ้ยไอ้คนที่มาซุ่มเองไม่ช่วยเลยฟ้าโอ้โห แตกไปถึงหนึ่งรอบนะฮะ อะไรฮะเกิดใหม่ครับผม เราเกิดได้ทั้งหมดสามรอบนะฮะ ไม่ไม่สามรอบอีกสองรอบเออเกิดได้เกิดใหม่ได้สองรอบ อะไรฮะเราขึ้นไปแนวหน้าครับผม อ้าว มันเขาว่า ชน ยิง อืมโหลดลูกใหม่ครับอ่า เรียบ เรียบร้อยฮะแตกครับผม อ่ะเปลี่ยนกระสุนครับ เปลี่ยนเป็นลูกไอ้นี่ฮะเปลี่ยนเป็นลูกฮีทครับผม ยิงฮะ แล้วหันมาทำไมเรา ยิงไม่ได้ยิงไม่เข้าโว้ย ยิงฮะ ด้านล่างได้อยู่นะฮะยิงเข้าอยู่ ไม่เข้า ใครมันยิงหลังเนี่ย เฮ้ย ที ซี ยิงหลังฉันอยู่เนี่ยโอ้โหนี่โดนมาอีกนัดหนึ่ง ยิงฮะ อ่ะยิงครับ เรียบร้อย จากกระสุนระเบิดนะฮะ อ่ะยิงครับ นี่ครับแหกขาแล้วผม ชนแม่งเลยชน อีกนัดหนึ่งนี่ไอ้ยัดไปฮะ หลังระเบิดนะผม อ่าเรียบร้อยเพื่อนเก็บไปแล้ว เจ้าเราเหลืออยู่พันสองนะ แล้วถังเรายังพอไหวอยู่นะ เลือดก็ยังพอมีอยู่ ผมยังมีที่ที่เติมเลือดอีกอันหนึ่ง โอเคเราก็ไปเลยครับ ไปหาที่เล่นนะฮะ เดี๋ยวผมวางอันนี้ไว้ดีกว่าเดี๋ยวผมวางพลมอท่าไว้แถว หาที่วางก่อนนะ เราสามารถเรียกพลทหารราบลงไปช่วยเราสู้ได้นะฮะเดี๋ยวเราส่งพลมอท่าไป อ่ะไปเลย ส่งพลมอท่าไว้ตรงนี้ฮะ ยิงครับ มีคนแอบยิงผมมานะเมื่อกี้ อ่านี่ครับยิงครับตูด หนึ่งนัดสองนัด สามนัด เรียบร้อยครับผมระเบิดฮะ เฮ้ยปูปูปูไปไหนปู reload ครับ อีกนัดหนึ่งมุมปู โดนยิงหลายฝั่งไม่ไหวเนี่ย ยิงครับ อ่ะ เก็บปูก่อนครับ อ่าสปริงครับผม ได้เหลือเหลือ แปดร้อยนะฮะ หิวเลือดครับ โอ้โหเยอะจัง รถถัง เอ เอ ฟ โคตรเยอะ วี ที ไฟ วี ที ไฟ นี่ครับนัดหนึ่งครับผม reload ฮะ ตรงตูดครับนี่เรียบร้อยเอาไปหกร้อยยี่สิบ หลังเข้า โอ้ยโดนมาพันหนึ่ง เนี่ย ยังไง ยิงครับ หันตูดครับหันหน้าไว้ฮะไม่งั้นโดนยิงเจ็บนะครับผม ยิงครับนัดหนึ่ง นัดหนึ่งครับผม รอโหลดครับ อ่าเรียบร้อยเพื่อเก็บให้แล้ว รอครับ หลังครับ หนึ่งนัดเรียบร้อย มีคนแอบยิงผมมาเมื่อกี้ สฟิง สฟิง เอาไม่ทัน แบลลี่เอาแบลลี่ก็ได้เอาไม่เข้าเว้ยติด อี ไอ เอ เอ่อนี่ครับเห็นล่าครับผม ล็อกเป้าครับ ยิงครับเรียบร้อย สฟิงฮะนู่นไกลๆ ยิงครับเอาติดเสาโอ้โห เสาเห็นเห็น อ่าเรียบร้อย <laughs> อ่า เอาละครับผมก็จบกันไปแล้วนะฮะเป็นไงสนุกหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมนี่ฮะเป็นไงฮะประสิทธิภาพของ พี่ Merkava เอ็ม เค สี่ ของเรานะครับผม เอ็ม เค สี่ เอ็ม นะ <laughs> คือเรื่อง Engineer Design เนี่ยผมให้ไปเลยฮะเต็มสิบครับผมคือมันเท่มาก <laughs> มันเท่แต่ใช้งานได้จริงนะเออทำไปเล่นไป เนี่ย โอ้รูปร่างดีไซน์แม่งอย่างที่ คันดูใหญ่ๆหน่อยนะฮะแต่ทีนี้ว่าจุดอ่อนของ Merkava เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ เออจุดอ่อนน่ะอย่างแรกเลยฮะคือตรงนี้ไอ้ตรงเนี้ยโดนเจาะเข้ามาทีนึงรู้เรื่องครับผม โดนทีเดียวรู้เรื่องฮะเออ เนี่ยสองฝั่งเลยฮะตรงช่วง ไอ้เพจไอ้ตรง ส่วนด้านหน้าด้านข้างไอ้ด้านหน้าฝั่งด้านข้างเนี่ย เออถ้าโดนเจาะเข้ามาเงี้ยเรียบร้อยฮะจบเลยนะฮะคือคน พลทหารนี่น่าจะไปเลยแน่ๆฮะก็คือพลขับ พลขับมันน่าจะอยู่ประมาณตรงนี้แหละโซนตรงเนี้ยเออตัวทีนี้เรียบร้อยครับผมไปเลยนะฮะ แล้วก็ มุมแผงก่อที่มันจะดูแปลกๆนิดนึงนะเดี๋ยวผมให้ดูครับผมว่ามันเป็นยังไงนะฮะ นี่ครับผม นี่ฮะแผงก่อของมันก็ว่ามันจะดูแปลกนิดนึงก็คือมันจะบางเนี่ยตรงช่วงเนี้ยมันจะบางฮะ แต่ตรงเนี้ยมันดันจะแข็งกว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาออกแบบดีไซน์แบบแบบนี้นะ อันนี้ก็ไม่รู้ด้วยว่าเป็นสเปคของจริงหรือเปล่านะของจริงจุดอ่อนมันเป็นแบบนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะเออของจริงอาจจะดีกว่านี้ก็ได้นะฮะอาจจะไม่มีจุดอ่อนก็ได้ ใครใครจะไปรู้เนาะ เพราะว่ามันเป็นสเปคทางการทหารไงอันนี้เป็นสเปคสมมุติที่ผมเน้นความสมดุลของตัวเกมด้วยนะมันก็เลยอาจจะมีจุดอ่อนที่แปลกๆบ้างนะฮะอันนี้ก็ไม่ต้องไปใส่ใจครับผมเออ เพราะว่าจุดอ่อนของ ของวิดีโอเกมกับชีวิตจริงมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว แต่ที่รู้ว่าของจริงเนี่ยโดนยิงไอ้ตรงเนี้ยก็ไปเหมือนกันนะฮะโดนยิงด้านข้างเนี่ยเรียบร้อยเลย แตกแน่นอนครับ โอเค วันนี้ก็เอาไว้เท่านี้กันฮะถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมแหมก็พอพูดได้เยอะขึ้นนะฮะคือหลังจากที่แบบเมื่อก่อนนี้พูดไปไอไปอันนี้ยังพอพูดได้บ้างนะก็โอเคหน่อยเออดีขึ้นมาหน่อยนะครับผม โอเค ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ